สวัสดีครับนี่พบกับช่องอีสานบ้านโคกนะครับมื้อนี้ พามาดูพริกนะครับ ครับ ต้นน้อยๆก็ดกอีหลีครับพี่น้องดูกันดู ฮะ ครับเดี๋ยวแกงเอง อืม นี่ครับ สวนพริกนะครับ ต้น ดกนะออกลูก เออ เออ นี่ครับ พี่น้องน้องแม่ซ้ำทรายนะครับเบิ้งนี่พริกเออ ออกลูกแล้ว ดกอีหลีต้นน้อยๆนะครับ เบิ้งต้นนี้อือหือ ดกนี้ครับ ชุบแล้วตัวนี้ นี่ครับ พริก พริก ปลูกต้นเงาะคนนี้ นี่ก็ ปลูกเงาะ ทุเรียนนะครับพี่น้อง ปลูกเงาะทุเรียน ปลูกให้เต็มนะครับ ทุเรียนหมดเอา ตั้งแต่ยอด พริกพริกทุเรียนนะครับ ทุเรียน ฝั่งนู้นลำไยครับ อือเบิ่งตัวนี้ครับพี่น้อง อือดก ดกนี่ครับ อืม ดกดกดก ครับบรรยากาศ จะเป็นกำลังคิดตกดิน นี่ปลาหมึกบักทัวนะครับ ถั่วดำนะครับเนี่ย ถั่ว ถั่วกำลังออกดีครับพี่น้องโอ้โห เบิ่งข้าวโพด นี่มัน งามอยู่ นี่ถั่วนี่ครับ โอ้ข้าวโพดพี่น้อง สงโพดครับ เอองามขนาดข้าวโพด อือ เนี่ย โพดโพด ฉีดพอเพียงนะครับพี่น้อง อือ นี่ครับพี่น้อง โคตรเกษตรแบบพอเพียงครับ